สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก Ichiban Kuji นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ มีชื่อว่า Dragon Ball EX Son Goku Training Edition นะครับ เป็นงานจับฉลากประจำเดือน สอง นะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ รางวัล A ก็คือ Son Goku กับคุริลินนะครับ กล่องรางวัล A นี่ได้ สอง ตัวเลยนะครับ ในส่วนของงานรางวัล B นะครับ ก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับ จะเป็นบูม่านะครับ ในส่วนของงานรางวัล C นะครับ จะเป็นหยำฉานะครับผม ในส่วนของงานรางวัล D นะครับ จะเป็นอูลอนกับปูอันนะครับ รางวัล E จะเป็น จี จี นะครับ รางวัล F ก็จะเป็นเหมือนกล่องสุ่มครับ ก็จะเป็น สี่ กล่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวละครอยู่ในนั้นเนาะ แล้วก็ last one ครับ งานสุดท้ายครับ จะเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ กำลังเบ่งพลังจะปล่อยพลังขึ้นเต่านั่นเอง โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องครับผม กล่องก็มีขนาดไม่ใหญ่นะครับ กล่องเล็กๆนะครับ เนี่ยไม่ใหญ่มากเท่าไหร่เนาะ ก็อันนี้จะเป็นด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็ตรงนี้เลยจะเป็น Ichiban Kuji นะครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ Dragon Ball ตอนเด็กนะครับ อันนี้จะเป็นชื่องานเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นรูปตัวโมเดลเลยนะครับ อันนี้จะเป็นงานรางวัล B นะครับผม ตรงมุมก็จะเป็นบันไดแล้วก็บันไดนำโค้ครับ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างของกล่องครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นรูปด้านข้างนะครับ ถ่ายมุมบนลงมาเนาะ ก็จะเป็นตัวบูม่านะครับตัวนี้ อ่า แล้วก็ส่วนด้านหลังของกล่องครับ ด้านหลังของกล่องก็จะเป็นรูปหน้าในมุมต่างๆของบูม่านะครับ อันนี้ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังเนาะ แล้วก็จะเป็นตัวโมเดลอยู่ตรงนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นรายละเอียดของงานเนาะ ส่วนนี้จะเป็นด้านข้างอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ ด้านข้างด้านนี้ก็จะเป็นรูปด้านข้างของตัวโมเดลนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นด้านบนของกล่องครับ ด้านบนของกล่องเนี่ยแบบผมว่าทำสวยเลยนะครับเนี่ย ด้านหลังจะเป็นวิวทะเลทรายนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัวโมเดลเนาะ เป็นงานรางวัล B นะครับผม อันนี้มีสัญลักษณ์แมวทองนะครับ นี่จะเป็นล็อต Japan นะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย เปิดกล่องออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีตัวเลขอยู่มุมกล่องตรงนี้ด้วยเนาะ อะไรโมเดลมีไม่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้เอง แกะออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยเป็นตัวโมเดลเลยนะครับ มีด้านข้างด้านหลังเนาะ อืม ประมาณนี้เองนะครับ ตัวไม่ใหญ่เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราแกะเลย แกะออกมาจะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้ส่วนฐานน้ำแข็งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนตัวโมเดลนะครับ แบบนี้น่าจะไม่ต้องประกอบเนาะ อันนี้น่าจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆเลยนะครับ ไม่ต้องประกอบนะครับผม เรามาดูส่วนน้ำแข็งกันก่อนเลยดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นน้ำแข็งใสเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ใสกิ๊กเลย สวยทีเดียวนะครับ เป็นเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ อ่า ประมาณนี้ อันนี้จะมีเลขเจ็ดอยู่ข้างในนะครับ นี่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามีความหมายอะไรเหมือนกันเนาะ อ่า เรามาดูตัวโมเดลกันเลยนะครับ ตัวโมเดลนะครับผมก็มาดูทีละส่วนกันเลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นส่วนรองเท้ากับเท้านะครับผมก็ลงสีปกติเลยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เนาะ เนี่ยมันจะมีรอยไม่คมอะครับ ลงสีไม่คมเท่าไหร่เนาะรองเท้า ด้านหลังก็ยังเป็นเนี่ยครับ มันไม่คมนะครับ ไม่คมเท่าไหร่เนาะ เส้นรองเท้า แต่ว่ากางเกงนี่โอเคเลยนะครับ มีการไล่สีด้วยนะครับ ช่วงนี้ ไล่สีขึ้นมาเนาะ นี่นะครับ กางเกงโอเคเลยนะครับ นี่มีไล่สีช่วงนี้ด้วยนะครับ มันจะเป็นออกขาว สีครามครับเนาะ สีคราม ขาวน้ำเงินนะ เนี่ย แล้วก็จะเป็นเข็มขัดครับผม เชือกผูกเอวนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นลงสีปกติเลยนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นเสื้อนะ เสื้อนี่ก็มีการไล่สีเล็กน้อยนะครับ น้ำเงินดำตรงด้านหลังครับ ผิวก็เป็นสีผิวปกติเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นสีผิวปกติเลย มีแต่เสื้อนะครับ มีแต่เสื้อกับกางเกงเนาะ มีการไล่สีนะครับ ก็หน้าตา หน้าตาบ้องแบ๊วมากนะครับ เป็นบูม่าเวอร์ชั่นใสๆแล้วกันเนาะ หน้าใสนะครับ ตากลมโตนะครับ นี่ หน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับ ผมนี่ก็ทำโอเคเลยนะครับ ผมทำสวยเลยนะครับ เนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มัดปลายผม เอ้ย มัดผมตรงนี้เนาะ แล้วก็ไล่มาแบบนี้นะครับ ก็ผมก็ลงสีปกติเนาะ ไม่มีการไล่สียังไงเลยนะครับ นี่ โอเค ตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยว มาประกอบกันเลยนะครับผม นี่ ประกอบก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ นี่ ฐานน้ำแข็งใส่เข้าไปตรงขาแค่นี้เองนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอางานจับฉลากบูม่านะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ มายืนเทียบกันให้ชมนะครับ ครับผม ตัวนี้จะเป็นงานจับฉลากบลูม่าอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่มายืนเทียบกันให้ชมเลยนะครับ ว่าสีผมเหมือนกันเลยนะครับ แต่หน้าตานี่อาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อย อันนี้น่าจะเป็นช่วงเด็กนะครับผม นี่ชุดเชิ้ตก็ประมาณนี้นะครับ เอามายืนเทียบกันให้ชมนะครับ สำหรับงานจับฉลากอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนะครับ ผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมสุดท้ายนี้ครับฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วย สำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่แหละครับ ขอบคุณครับ